โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็มีเว็บไซต์ในการหาเงินออนไลน์นะครับ เข้าบัญชีธนาคารจะเอามาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเว็บที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆเนี่ยมีชื่อว่า Elephant Mine นะครับ เป็นเว็บไซต์แนวขุดเงินออนไลน์นั่นเองนะครับสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนาะก็เพิ่งเปิดตัวมาใหม่นะครับ แล้วก็มีโบนัสสำหรับสมาชิกที่สมัครใหม่ด้วยนะครับ เขาก็จะแจกเงินทุนนะครับจำนวน ห้าร้อย บาทให้กับเรานั่นเองนะครับ เงินทุน ห้าร้อย บาทอันนี้เนี่ยเราสามารถนำไปซื้อเครื่องขุดที่มีอยู่ภายในเว็บไซต์ของเขาได้นะครับ ก็เว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยสายฟรีสามารถเล่นได้นะครับ ยังไงก็อยากให้ลองสมัครมาดูก่อนก็ได้นะครับ วิธีการสมัครเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยกรอกเบอร์มือถือนะครับ รหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบ ชื่อเล่นนะครับ ชื่อเล่นอันนี้กรอกอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็กรอกรหัสรักษาความปลอดภัย สี่ ตัวนะครับ ในส่วนของรหัสเชิญก็กรอกตามนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการกดลงทะเบียนเลยครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการกดลงทะเบียนแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะได้รับโบนัส ห้าร้อย บาทนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาบนหน้าจอเนาะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยของผมทำการรับไปแล้วนะครับ ซึ่งนะครับหลังจากที่เพื่อนๆสมัครเข้ามาแล้วเนี่ย ก่อนอื่นนะครับ ผมจะสอนเพื่อนๆนะครับ หาเงินโบนัสเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทนะครับ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยไปกดเช็คอินรายวันนั่นเองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่มันเขียนว่างานตรงนี้นะครับ หลังจากกดเข้ามานะครับ มันก็จะมีช่องให้เรากดเช็คอินตรงนี้นะครับ ผมก็กดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถมาเช็คอินได้ทุกวันนะครับ แต่ละวันที่เราเช็คอินเนี่ยเราก็จะได้รับเงิน ห้าสิบ บาท นะครับ เขาก็จะเขียนไว้ตรงนี้เนาะว่าคุณสามารถรับ สี่ร้อย บาท หากคุณลงชื่อเข้าใช้ เจ็ด วัน แปดร้อย บาท หากคุณลงชื่อเข้าใช้ สิบสี่ วัน แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หากคุณลงชื่อเข้าใช้ครบ ยี่สิบแปด วันนั่นเองนะครับ มันก็จะมีเป็นเช็คอินสะสมแบบนี้นะครับ ถ้าเราสะสมครบเราก็จะได้รับรางวัลตามนี้เลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาเช็คอินกันด้วยนะครับ แล้วก็นะครับหลังจากที่เพื่อนๆไปเช็คอินแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะมีเงินโบนัสทั้งสิ้นเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เงินโบนัสอันนี้เนี่ยเราก็สามารถนำมาซื้อเครื่องขูดได้นะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการกดมาที่หมวดของคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับ หลังจากกดเข้ามาเนี่ยมันก็จะอยู่ข้างบนสุดเลยนะครับ ที่เขียนว่าเครื่องขุดเงินโบนัสอันนี้นะครับ ก็มันจะมีปุ่มให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการกดคลิกไปเลยนะครับ หลังจากที่กดเนี่ยเวลาก็จะนับถอยหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หลังจากครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะได้รับเงินโบนัสนั่นเองนะครับ ซึ่งเงินของเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะครับ ก็คือเงินโบนัสนะครับกับ สินทรัพย์ เงินโบนัสเนี่ยเป็นเงินที่เราไม่สามารถถอนออกได้นะครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้กับเงินโบนัสก็คือนำไปซื้อเครื่องขุดที่เป็นของหมวดของโบนัสนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนอย่างที่ผมกดให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ สามารถนำมาซื้อเครื่องขุดในหมวดอันนี้ได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของสินทรัพย์ตรงนี้เนี่ยที่ผมมีอยู่ สองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย เราจะสามารถนำมาซื้อเครื่องขุดอันด้านล่างตามนี้ได้นะครับผม ก็สำหรับเครื่องขุดอันนี้เนี่ยจะต้องทำการเติมเงินเข้ามานะครับ หรือว่าลงทุนนั่นเองนะครับ ถึงจะสามารถซื้อได้นั่นเองนะฮะ ซึ่งเครื่องขุดเนี่ยก็จะมีหลากหลายราคานะครับ ราคาขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ อย่างอันนี้เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมลองกดเข้ามาให้ดูเลยนะครับ เครื่องขุดอันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ จะใช้เวลาขุดเนี่ย ห้า วันเนาะ แต่ละวันเราก็จะได้รับกำไรอยู่ที่วันละ สิบห้า บาท รวม ห้า วันก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบห้า บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อเครื่องขุดเครื่องนี้เนี่ยทำงานครบ ห้า วัน เขาก็จะทำการคืนเงินลงทุนที่เราทำการซื้อไป ห้าร้อย บาท คืนกลับมาให้เราด้วยนะครับ นั่นก็แปลว่าภายใน ห้า วันเนี่ยเราจะได้รับเงินทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นหมวดของการลงทุนนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะลงทุนนะครับ ต่อไปอันนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ใช้ระยะเวลา เจ็ด วัน แต่ละวันเนี่ยสามารถสร้างกำไรให้กับเราได้อยู่ที่วันละ ห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ กำไรทั้งสิ้นเมื่อครบ เจ็ด วันก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะจากเงินต้นนะครับ อันนี้นะครับราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ใช้ระยะเวลา สิบ วัน ก็แต่ละวันเนี่ยสร้างรายได้ให้กับเราอยู่ที่วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาท สิบ วันก็เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ อ่ะ มีสูงสุดถึง สองหมื่น อ่ะ ถึง ห้าหมื่น เลยนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะลงทุนนะครับ ผมก็แนะนำเนาะ แนะนำให้ลงทุนไม่เกิน อ่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ แนะนำให้ลงทุนแค่ สอง แพ็กเกจอันนี้นะครับ สำหรับผมเนี่ยถ้าผมจะลงทุนนะครับ ผมก็เลือกลงทุนแค่ สอง อันนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมก็รับความเสี่ยงไหวเท่านี้เนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนรับความเสี่ยงได้มากกว่านี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆเลยนะครับผม โอเค แล้วก็เงินโบนัสเนี่ย นอกจากเราจะหาได้จากการเช็คอินรายวันแล้วเนี่ย การเชิญเพื่อนเนี่ย เราก็สามารถหาเงินโบนัสได้นะครับ โดยที่เขาก็มีเขียนไว้เนาะว่า ถ้าเราเชิญเพื่อนได้ครบ สิบ คนเนี่ย เราก็จะได้รับเงินโบนัส สี่ร้อย บาทนะครับ ครบ ห้าสิบ คนได้รับ แปดร้อย ครบ หนึ่งร้อย คนได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยวิธีการเชิญเพื่อนก็ง่ายๆครับ แค่เพื่อนทำการคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปเชิญเพื่อนนะครับ เวลามีคนมาสมัครเราก็จะถือว่า อ่า ตรงตามเงื่อนไขการเชิญเพื่อนแบบนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆที่เขา สมัครผ่านลิงก์เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงทุนก็ได้นะครับผม โอเคครับ ต่อไปจะมาดูในส่วนของการถอนเงินกันนะครับ การถอนเงินขั้นต่ำของเว็บไซต์เว็บนี้จะอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ การถอนเงินก็เป็นการถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารตามนี้เลยนะครับ การถอนเงินเนี่ยจะมีขั้นต่ำในการถอนด้วยนะครับ อยู่ที่การถอนเงินเนี่ยจะมีการหักค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ เก็บเงินได้ครบ ห้าร้อย บาทแล้วเนี่ยก็สามารถมาสั่งถอนได้นะครับ ที่เมนูถอนเงินตรงนี้เลยนะครับผมอ่าโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ